สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ เราจะพาทัวร์นะครับ จะพาท่านผู้ชมกับเพื่อนๆเนี่ยทัวร์ เมืองทั้งสามเมืองหลักของคาบาลนะครับ ซึ่งคาบาลนั้นมันมีมีอยู่สามเมืองหลักแค่นั้นเอง อันนี้เป็นเมืองกำเนิดของ อาชีพ wizard นะครับ นะฮะ ในลักษณะการการดูภาพจอนะครับ ก่อนที่เราจะไปทัวร์กันเนี่ย จอนี่จะสามารถซูมได้นะครับ นี่ zoom in สุดแล้วนะครับ zoom in สุดแล้วเนี่ยสุดแล้ว เนี่ยครับ แล้วก็นี่ zoom out นะครับ zoom out นะฮะ zoom out สุดเลย zoom out ได้เยอะกว่า zoom in นะครับ zoom out ได้เยอะมากเลยไปไกลเลย แต่ว่าตัวละครเราก็จะเล็กเราก็ zoom in เข้ามานะครับ พอ zoom in เข้ามาเนี่ยแล้วก็จะหมุน หมุนซ้ายขวาได้นะครับเห็นไหมครับ ได้รอบตัวเลยสามร้อยหกสิบองศานะครับ สามร้อยหกสิบองศาเลยเห็นตัวละครเราไหมครับ นี่ครับ ตามใจฉันอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย นะฮะตามใจฉันอยู่ตรงนี้สีขาวๆนี่นะครับ ชื่อสีขาว ถ้าคนอื่นเนี่ยจะเป็นชื่อ ถ้าเป็น เอ็น พี ซี จะเป็นชื่อสีเขียวนะครับ นะฮะ คนอื่นนี่บางคนก็ไม่ไม่ใส่ชื่อนะ เออไม่ติดชื่อนะครับ เป็นแถบสีแดง ไม่ติดชื่อ นี่ฮะเราหมุนดูได้ มุมก้มมุมเงย อันนี้คือมุมเงยสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็มุมก้มสุดแล้วได้แค่นี้นะครับ ไม่ถึงเก้าสิบองศาประมาณสัก แปดสิบนะครับแปดสิบองศา นะฮะ มุมเงยสุดก็ไม่ไม่ใช่ต่ำผิวดินนะครับ ประมาณสูงกว่ายอดหญ้านิดนึง นะฮะประมาณเอว สูงกว่าเอวนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่ฮะนี่คือมุม มุมก้มนะฮะแปดสิบองศาแล้วก็หมุนได้รอบนะครับ ลากนิ้วไปนะหมุนได้รอบนะครับ ตอนนี้ตามใจฉัน อยู่ที่หน้าดังไฮซึ่งเป็นพ่อบ้านของเมืองทะเลทรายนะครับนี่ฮะอันนี้คือตามใจฉันนะครับ แล้วก็อันนี้คือ ดังไฮ officer เป็น พ่อเมืองของ Desert Scream หรือเมืองทะเลทรายนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทัวร์เมือง Desert Scream ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จากจุดที่ดังไฮยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่าจากจุดดังไฮอยู่เดี๋ยวหมุนจอไปด้วย ต้องใช้สองนิ้วแล้วช่วยกันเลยนะฮะนิ้ว ทางขวานี่ก็ใช้วิธีหมุน นะฮะหมุนจอนี่ฮะคนนี้ก็คือ มาคัสการ์ดนะครับ ชื่อสีเขียวนี้นะฮะมาคัสการ์ดก็เป็นการ์ดของเมือง Desert Scream แล้วก็อีกคนหนึ่งคือเทคอะไรเนี่ยเทกินะเทกิการ์ดนะครับ เทกิการ์ดก็คือคนนี้นะครับเทกิการ์ดนะฮะแล้วก็ ส่วนทางทางตรงนี้จะเป็นทางลงออกไป ออกไปนอกเมืองซึ่งไปตี monster นะครับ นะอ่ะไปดูต่อ ทางด้านขวาของเทกิการ์ดเข้าไปก็จะไปเจอ อ่าหมุนหมุนจอก่อนบังนะครับอ้าวกดมุมก้มนิดนึงนี่ ก็จะไปเจอ ตรงนี้ เป็น เอ็น พี ซี ที่ชื่อ อะไรเนี่ย ชื่ออะไรเอ่ยไดออนนะครับ เป็น armor นะครับ เป็นละคนขายชุดเกราะนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับไดออน armor นะครับ ขายชุดเกราะ แล้วก็เลยไปอีก เลยไปอีกคนนี้ก็จะเป็น ซัลลิแวนนะครับซัลลิแวนนี่ขายพวกเวทมนต์นะครับ อุปกรณ์เวทมนต์พวกคริสตัลทั้งหลายแหล่นะฮะอยู่นี่นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ถ้าเราหมุนเดินไปทางขวานะครับทางมันจะเป็นวงกลมต่อไป ออกไปทางขวา นี่นะฮะออกไปทางขวาของซาลิแวนก็จะไปเจอประตูทางออกไปนอกเมืองอีกทางหนึ่งนะครับ ประตูทางออกไปนอกเมืองซึ่งไปตีมอนอีกทางหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นการ์ดอีกสองคนนะครับ การ์ดชื่ออะไรเนี่ยดิปเลอร์นะครับ คนหนึ่งกับ ชื่ออะไรเอ่ย คนนี้ชื่ออะไรเอ่ย ไซโตะนะครับดิปเลอร์กับไซโตะนี่ก็เป็นการ์ดอีกประตูหนึ่งนะครับ ประตูหนึ่งจะมีสองการ์ดนะฮะ นะครับ นี่ประตูทางออกแล้วก็หมุนไปทางขวาไปเรื่อยๆนะครับ วนขวาไปนะครับ วนขวาไปอ๋อด้านหลังของการ์ดเดี๋ยวเพิ่งวนไป เราจะเจอ นี่ครับ instructor อีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้ก็คือ ชื่อเกตนะครับ เกต instructor นะฮะเป็นคนที่เหมือนกับเป็นผู้ช่วยของดังไฮนะผู้ช่วยของพ่อบ้าน คอยควบคุมดูแลสมาชิกที่เข้ามานะฮะ แล้วก็เกี่ยวกับการจะเลื่อนขั้นทั้งหลายแหละการจะเลื่อนขั้นการจัดการ skill อะไรต่ออะไรช่วงนี้ต้องมาที่คนนี้ instructor เนี่ยนะครับ คนที่ ไม่ไม่ใช่คนเฉพาะตัวละครที่เกิดใน Desert Scream เมืองทะเลทรายอย่างเดียว คนที่เกิดในเมืองอื่นก็มาจัดการที่ instructor ได้นะครับ เวลาจะต้องการจะซื้อ สมุด skill หรืออะไรพวกนี้ก็มาซื้อที่ instructor เมืองไหนก็ได้ครับ อีกคนหนึ่งใกล้ๆกับ instructor ก็คือคอกนะครับ คอกนี่จะเป็นเหมือนเป็นธนาคาร นะฮะเหมือนเป็นธนาคารที่ถ้าของเราเต็มกระเป๋าเนี่ยแบกไม่ไหวเนี่ยเรามาเจอคอกมาเจอที่ warehouse เนี่ยนะครับ เข้าไปที่ warehouse เลยนะเปิด warehouse ฟรีนะครับ จะได้ warehouse ฟรีสองสองอันนี้เขาเรียกอะไรสองแผงเลยนะฮะสองแผงสองหน้าเออสองหน้า นะฮะ จากตรงหน้าหน้าคอกนะครับ ตรงหน้าคอก นี่เลย หน้าคอกก็จะมีเอาหมุนไปให้เห็น นี่ก็จะมีประตูทางออกนี่นะครับ ประตูทางออกไป ด้านนอก อันนี้ไปนอกจากไปตีมอน ตีมอนมีอยู่อย่างเดียวก็คือสุนัข นะฮะสุนัขอะไรนะเนี่ย สุนัขสุนัขป่าอันนี้สุนัขทะเลทรายอ่ะ เกรอะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ greyhound หรืออะไรนะฮะเสร็จแล้วก็มีหุ่นหุ่นฟาง พาไปดูหน่อยก็ได้นะครับ หุ่นฟางเนี่ยเราสามารถที่จะไปตีหุ่นฟางเพื่อ up level ได้เวลาเรา เราไม่อยู่นะฮะ เราจะไปธุระหรือมีเพื่อนฝูงมาหรือจะทำการบ้านเนี่ยฮะเราก็แตะที่หุ่นฟางนะครับ แตะที่หุ่นฟาง พอแตะที่หุ่นฟางเสร็จปั๊บมันจะมี นี่ฮะมีพลังของหุ่นฟางขึ้นด้านบนกลางจอด้านบนนะครับ เราก็แตะหุ่นฟางเสร็จปั๊บ ไอ้อันนี้เป็น Desert Fox แล้วนี่เป็นตัวหมาแล้วนะครับ ไม่เอาเราแตะที่หุ่นฟางนะครับ มันจะชื่อ Training Dummy นะครับ เสร็จแล้วเราก็ จัดการ auto เลยนะครับ นี่ แค่นี้ครับ แล้วเราก็ไปทำการบ้านได้ปล่อยไว้เลย แต่อย่าลืมเสียบไอ้นั่นไว้นะฮะไอ้ power bank ไว้นะครับ เดี๋ยวแบตหมดไม่รู้ตัว นะฮะ นะครับไปอย่างเงี้ย นะฮะก็จะโจมตีไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะฮะวันทั้งวันคืนทั้งคืนนะแล้วก็มันจะทำให้เลเวลตัวละครเราเนี่ย อัพสูงขึ้นได้โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งเฝ้าจอนะฮะนี่คือข้อดีของคาบาลนะครับ ซึ่งเกมอื่นไม่มีนะฮะซึ่งเกมอื่นไม่มี นะฮะเนี่ยเป็นเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของคาบาล ที่คนเล่นคาบาลแล้ว โหชอบเล่นกันมากมายนะฮะ เนี่ยมาลงมาลงภาคมือถือนี่ก็โอ้คนเล่นกันเพียบเลยนะฮะ แล้วถ้าใครถ้าใครที่ชอบจริงๆก็จะอยู่ยาวนะฮะอึดอยู่ยาว แต่ใครที่ประเภท ชั่วพักชั่วครู่ก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็เล่นพักหนึ่งก็เบื่อไปเล่นเกมอื่น ก็ธรรมดาครับธรรมดา แต่ส่วนใหญ่แล้วใครที่ชอบจริงๆเนี่ยเข้ามาเล่นแล้วจะอยู่ฮะอ่ะ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ไปดีกว่านะครับ เวลาไปก็ไม่มีอะไรแค่เราก็เดินไปนะฮะ พาตัวละครเราเดินเข้าเมืองไป เนี่ยประตูเมืองอยู่นี่ นะครับ เข้าเมืองไป พอเข้าเมืองไปนะฮะเราก็จะเนี่ยมาเจอ clock เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ warehouse นะครับ ไปทางซ้ายของ warehouse นะครับ ถ้าเราเข้าประตูประตูทิศใต้มานะฮะเราก็จะไปเจอวนไปเจอเจอประตูเนี่ยประตู warp นะครับเอ้ยไม่ใช่เออเออใช่ถูกแล้วเขาเรียกประตู warp เนาะ ประตูที่จะไปเมืองอื่นๆอีกสองเมือง ด้านข้างประตูก็จะมี นี่นะครับ ชื่อ อะไรเนี่ย อ่าชื่อเขาชื่ออะไรนะ เมเซีย เมเซียสใช่ไหมเมเซียหรือเมเซียสอะเมเซียสก็แล้วกัน แล้วก็มาเจอเมเซียสนี่นะครับ เมเซียสเนี่ยเป็น weapon dealer เป็นคนขายอาวุธนะฮะเป็นคนขายอาวุธ เนี่ยแต่เข้าไปดูปั๊บเนี่ยฮะอาวุธประเภทดาบประเภทอะไรก็อยู่ที่นี่นะฮะ เนี่ย อันนี้เป็นอาวุธที่ขายให้อ่ากับคนที่เกิดในเมืองทะเลทรายเมือง Desert Scream จะต้องมาซื้ออาวุธที่นี่นะฮะเมืองอื่นนะมันก็มีอาวุธของแต่ละเมืองไป นะไปทางนู้นก็จะไปดังดันไฮพ่อบ้านดันไฮนี่ครับนะทีนี้แปลว่าเนี่ยฮะเมือง ตรงนี้จะเป็นลานกว้างนะครับ เป็นลานกว้างเนี่ยเป็นลานหินกว้างเนี่ยมันมานั่งเล่นได้ยืนได้นะครับ นั่งเล่นได้นะฮะท่าทางเห็นไหมแตะตรงนี้นะครับ นะฮะ แตะตรงบริเวณนี้แตะตรงตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูปคนหัวเราะนะครับ ก็จะมีท่าทางให้เลือกนะฮะ ท่าทางให้เลือกเราเมื่อยเราก็นั่งนะครับ เนี่ยพาตัวละครเรานั่งนะฮะ เนี่ยแต่พอเราแตะจอปั๊บตัวละครเราก็จะยืนนะครับ เนี่ย จะให้นั่ง อ่า ปั๊บ แต่นี้เราจะหมุนนะจะหมุนจอไม่ได้นะฮะพอแตะจอปั๊บมันจะยืนเลยนะฮะเดี๋ยวลองเลือกดูนะครับ มันมีหลายท่าทางนะครับ เต้นรำต่างๆก็ได้นะครับ เต้นรำเนี่ยให้ตัวละครเราเต้นรำ ในระหว่างรอนะฮะแต่พอแตะปั๊บตัวละครเราจะหยุดทันทีอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเวลาไปเลยไปเยอะ เราจะพาไปชมเมืองอีกสองเมืองนะครับ ไปเลย นะฮะเข้าประตูไปเลยนะครับ แต่ต้องเลเวลประมาณสัก ห้าหกขึ้นไปนะฮะจึงจะเข้าประตูนี้ได้ พอเข้าประตูมาเนี่ยประตูวาร์ปพอเข้ามาปั๊บเนี่ยมันจะมีหลายประตูให้เห็นใช่ไหมฮะ ประตูขวาสุดอันนี้เป็นประตูสำหรับเข้าไป dungeon นะครับ ปกติยังไม่ต้องเข้านะฮะประตูนี้เข้าไปก็จะไปเมือง อ่าเรียกอะไรอ่ะ Rainforest ก็คือเป็นเมืองเมืองป่าฝนนะครับ เป็นป่าฝน แล้วก็ส่วนประตูนี้ก็จะไปเมืองทะเลทรายเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็หมุนไปทางอ่าหมุนไปทางนี้เดินไปทางนี้ก็ได้ครับ เดินไปทางซ้าย มีอีกประตูหนึ่งนะฮะประตูนี้อยู่ประตูเดียวเอง อยู่ด้านนี้นะฮะ อันนี้คือประตูที่จะไปเมืองน้ำแข็ง ก็คือ ไอซ์ เมืองไอซ์ Blood Ice นะครับ ไปดูนะครับ เข้าไปเลย ไปดู Blood Ice เลย Bloody Ice นะครับ ชื่อ Bloody Ice นะครับ พอเราเข้า Bloody Ice มานะฮะ ก็เนี่ยโผล่เข้ามาก็จะมาเจอลานโล่งๆตรงนี้เลย ก็จะมี monster อยู่ชุดหนึ่ง บริเวณลานโล่งๆนี่แหละครับ ที่ใครที่อยากจะทดสอบฝีมือก็สามารถที่จะชวนเพื่อนท้าทายกันมาประลองฝีมือในบริเวณนี้ได้นะครับ เดี๋ยวพอคนเล่นไปเยอะๆนะฮะพอเลเวลสูงๆมันจะตีกันแถวนี้ครับ เนี่ยแถวนี้ก็ยังตีกันได้นะฮะเนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยฮะแถวนี้ยังตีกันได้ตอนที่เล่นตอนที่เป็นภาคภาคคอมพิวเตอร์เล่นบน พี ซี นะฮะโอ้โหตรงนี้ตีกันให้เกลื่อนเลยนะฮะบางคนก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละเล่นพร้อมกันแล้วก็ มาชวนกันมาประลองฝีมือทดสอบพลัง อาวุธของตัวเองนะครับพอเข้ามาเมือง Bloody Ice แล้วก็เนี่ยฮะประตูก็จะเจอการ์ดสองคนนะครับ ขยายก่อนฮะต้องซูมให้ใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าเกมนี้รู้สึกเขาเขา ให้อะไรเขาเรียกอะไร default ของเกมมามัน มันตัวเล็กไปหน่อยนะฮะ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นไมค์เป็นการ์ดนะครับ เป็นไมค์การ์ดกับอีริกนะครับ ซึ่งการ์ดทุกทุกคนนะฮะของ เอ็น พี ซี จะมีบทบาทในเรื่องของ quest ด้วยนะครับ พอเข้าไป ด้านซ้ายเลยวนด้านซ้ายเลยนะครับ หมุนหมุนจอก่อน วนด้านซ้ายก็จะไปเจอไซมอนนะครับไซมอนอาร์มอร์นะครับนี่ฮะ ไซมอนอาร์มอร์ในชุดขายอะไรอ่ะ ชุดขายชุดเกราะนะครับ แล้วก็ไปเจอพ่อบ้านนะฮะ พ่อบ้านชื่อแฮนคอฟนะครับ นี่พ่อบ้าน พ่อบ้านของบัตตี้ไอหรือเป็นผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละครับ ผู้ใหญ่บ้านของบัตตี้ไอก็ชื่อแฮนคอฟ แล้วข้างๆผู้ใหญ่บ้านก็จะเจอ เอ่ออีกคนหนึ่งชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวเห็นไม่ชัดเลย คนนี้ คนที่เป็น instructor ครับ ชื่อโออะไรเนี่ย โอคอนเนอร์นะครับ โอคอนเนอร์นี่เป็น instructor ก็คือเนี่ยเกี่ยวกับเรื่อง skill ต่างๆนะของประชากรในคาบาลทั้งหมดนะ จะทั้งของเมืองบัตติไอและของเมืองอีกอีกสองเมืองด้วย นะฮะอ่ะตามใจฉันเดินต่อไป วนซ้ายไอ้วนไปทางนี้นะครับ ไม่ถูกไม่วนซ้ายแล้วสิ วนขวาแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย งั้นก็งงแล้วสิ พอวนมาก็จะมาเจอประตูทางออกอีกด้านหนึ่ง เพราะว่าบัตตี้ไอมีประตูทางออกแค่ มีทางเข้าหนึ่งทางทางออกหนึ่งทางนะครับ เพื่อออกไปนอกเมือง อันนี้ก็จะเป็น หมุนจอให้ดูดูชื่อเต็มๆว่าชื่อธงมันบัง คนนี้ก็จะเป็น เป็น grocer นะครับ เป็น grocer อะไรเนี่ย ดิกดิกตันเด็กตันนะครับ เด็กตันที่เป็น grocer ก็คือขายพวก ขายพวกอะไรอ่ะ พวกอาวุธเวทมนต์ต่างๆอ่ะ พวก orb พวกคริสตัลที่เกี่ยวกับงานเวทมนต์นะครับ มาซื้อที่นี่นะครับ เวทมนต์มาซื้อที่นี่ พวกหิน warp ก็ซื้อที่นี่นะครับ หิน warp น้ำยาต่างๆนะฮะ แล้วก็มาเจอคนนี้อีกคนนึง คนนี้ก็จะเป็นชื่อเฟรชเชอร์ เฟรชเชอร์ที่เป็น warehouse ก็คือเป็น อ่า warehouse เฟรชเชอร์เนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ warehouse นี่ทั้งสามคนสามเมืองเนี่ยจะเป็นอันเดียวกันก็คือเป็นธนาคารรับฝาก ธนาคารรับฝากของของเรานะฮะ เราฝากของไปแล้วเนี่ยจะมา อันนี้เป็นสาขาหนึ่ง นะฮะ เรามาเข้าที่นี่ก็ได้ นะ ของจะเป็นของชุดเดียวกันของเรา แล้วก็วนขวาไปอีก วนขวาไปก็จะเจอการ์ดอีกนะฮะ นะจะเจอการ์ดอีกนะครับ นี่ชื่ออะไรอ่ะ นี่ก็มีบทบาทเหมือนกันนะ บอบอดี้การ์ด บอดี้การ์ดชื่อฮอเดอร์ ฮอเดอร์ ฮอเดอร์หรือเฮอร์ดออะไรนี่นะครับ เนี่ย จากบอดี้การ์ดคน ด้านซ้ายของหน้าเวทีนะครับ แล้วก็มีบอดี้การ์ดขวาของหน้าเวทีนะฮะ บอดี้การ์ดขวาหน้าเวทีนี่ก็ชื่อ อ่า บอดี้การ์ดนี่ชื่อเฮอร์เซิร์ฟ เฮอร์เซิร์ฟนะครับ ส่วนคนที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเนี่ยสำคัญเลย คนนี้แหละ นี่แหละครับ ในภาพคอมพิวเตอร์คนนี้ก็เหมือนกัน โอ้โห รถอีแตนแว้นผ่านหลังบ้านแล้วครับ ขออภัยนะครับ เสียงดังแทรกเข้ามา โอ้โห สองคันเลยนะฮะ นี่ครับ คนนี้เป็น เป็นคน เนี่ย เป็นร้านคล้ายๆเหมือนเป็นโรงรับจำนำนะ ได้ไหม เป็นร้านรับฝากขายของนะฮะ มีของมือสองมาฝากขายที่นี่ นี่คือร้านของมือสอง ชื่อเลดี้อะไรเนี่ย เลดี้เยเลคาริติน่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ถนัดแล้วครับ นะนี่เป็น agent shop นะครับ เป็น agent shop อ่านี่ เยคาเทเยคาเทอร์นานะครับ Lady เยคาเทอร์นาเนี่ยเป็นร้านขายของมือสองเรามาฝากขายได้ ในขณะเดียวกันเราก็มาหาซื้อของมือมือสองที่ทุกคน ผู้เล่นคนอื่นๆมาฝากขายที่นี่ได้ สนุกครับสนุกแน่นอนครับเกมนี้รับประกันได้เลยว่า ใครที่มาลองเล่นแล้วไม่ผิดหวังติดใจแน่นอน เพราะเกมนี้ไม่เหมือนเกมอื่น มันจึงได้ดังไงทั้งที่กราฟิกอ่ะสู้ Lineage ทูไม่ได้สู้ Lineage ไม่ได้ กราฟิกสู้ Lineage ไม่ได้ แต่ลักษณะเนื้อเรื่อง ลักษณะการเล่น มันแตกต่างจาก Lineage ทำให้เกมนี้เป็นคู่แข่งตัวสำคัญ ส่วนประตูนี่เป็นประตูทางออกไปนะครับ ยังไม่ต้องออกไปก็ได้นะครับ ออกไปนี้ตีกันได้นะครับ มี monster แล้วก็สามารถท้าตีท้าต่อยกันได้ ประลองกำลังกันได้นะครับ ทดสอบพลังพลังอาวุธพลังฝ่ามือได้นะครับ เราจะกลับไปที่ ห้องอะไรห้อง warp เหมือนเดิมนะครับ เป็นห้อง warp เป็นห้องกลางนะฮะเราก็ออกประตูแรกที่เราเข้ามานะครับ เนี่ยฮะ เอ้ยผิดทางผิดทางอยู่ทางนี้ครับไหนจะเลี้ยวผิดเดี๋ยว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 หมุนจอก่อนหมุนจอหมุนจอ หมุนจอหมุนจออ่าตอนนี้มี เดี๋ยวไม่เอา auto ยังไม่สั่ง auto ตรงนี้จะมี เอ็น พี ซี เพิ่มมาอีกคนหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อเทเรนเนี่ยนะครับ มีบทบาทแน่นอนเดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันนะครับ นะฮะเข้าไปเลย เฮ้ยผิดแล้ว งงแล้วไง ต้องหมุนทางนู้น ไม่ค่อยจะบัง นี่ประตู warp อยู่โน่นมันจะเป็น นี่เป็นประตู warp อยู่ทางนี้ นี่เห็นไหมครับ ใช่ไหมอ่ะใช่เนี่ยประตู warp ตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยปั๊บนะพอเข้าประตู warp ไปนี่ก็ต้องหมุนจอนะครับ หมุน หมุนที่เราจะเข้าประตูสีเขียว Rainforest นะครับ นี่ฮะพอเข้าไป Rainforest นั่นคือป่าฝนนะฮะก็จะเข้าไปปั๊บไปจะไปเจอดังไฮก่อนเลยเอ้ยไม่ใช่โทษที จะไปเจอพ่อบ้านก่อนเลย พ่อบ้านนี่ชื่ออะไรเนี่ย อ่ามันบังก็หมุนหมุนจอดูนะครับ ไม่ใช่พ่อบ้านครับขอโทษที อันนี้เป็นเคลล่านะครับ เคลล่า instructor จะอยู่หน้าประตูเลย instructor นี่ครับ จะซื้อพวก skill ทั้งหลายแหล่มาจัดการที่คนนี้เลยครับ มาที่คนนี้เลยนะฮะของเมือง Rainforest เนี่ย เนี่ย แล้วก็ส่วน ส่วนคนนี้เป็น weapon พ่อค้าอาวุธนะครับพ่อค้าอาวุธนะฮะนี่ พ่อค้าอาวุธจะอยู่นี่ ชื่ออะไรเอ่ยพ่อค้าอาวุธคนนี้ชื่อ มิทรอปนะครับมิทรอป นะจากมิทรอปก็ ถอยหลังมาขออภัยครับ แว้นกลับมาอีกคันนึงแล้ว นะ ลงมาลงมานะครับตรงมาอันนี้มันเป็นป่าฝนนะฮะ พื้นที่จะแฉะข้างล่างเนี่ยเป็นน้ำน้ำขังเฉอะแฉะนะครับเขาก็เลยต้องสร้างเป็นสะพาน นะเป็นสะพานไม้บนอาคารนะไม่งั้นมันไม่มีที่แห้ง อันนี้ครับนี่คือ officer พ่อบ้านครับ ชื่อชื่ออะไรเนี่ย ชื่อชุสเบิร์กนะครับชุสเบิร์กนะครับชุสเบิร์กนี่เป็นพ่อบ้านนะครับ จากพ่อบ้านเดินตรงมาตามไอ้นี่ครับ พื้นพื้นไม้นะครับ พื้นไม้กระดานนะครับเอาหมุนจอให้อยู่ตรงหน้าก่อนนะครับ เข้าไปเลยคนนี้เป็นเคปอะไรเป็น warehouse นะครับ อ่า ชื่ออะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ดูชื่อให้เต็มเต็มก่อน ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อถูกบัง ชื่อถูกบัง อ่า ชื่อถูกบัง ชื่ออะไรฮะ ตัวละครคนนู้นเขาบังพอดี เออเนี่ยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ย ชื่ออะไรเลื่อนอะไรเล็ดๆเนี่ยนะครับ เป็น warehouse นะครับ warehouse keeper ก็คือเป็นสาขาย่อยของธนาคารนะครับ เสร็จแล้วเราก็ อ่า พาตัวละครเดินมาด้านข้าง ก็จะมาเจอนี่ครับ โนดากะ โนดากะนะครับ โนดากะนี่เป็น core achievement core achievement นี่ก็คือขายพวก อ่า พวกคริสตัล พวกเกี่ยวกับเวทมนต์นะครับ พวกเกี่ยวกับเวทมนต์ จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี้ยตรงนี้มันจะมีตัวละครมายืนอยู่ตัว แต่ตัวตัวละครนี้ตัวละครตรงนี้น่าจะมายืนเฉพาะกิจเป็นครั้งคราวนะครับ เป็นครั้งคราว อ้าว หมุนจอ หมุนจอ วิ่งไปตามทางเดินไม้เนี่ยนะครับ ทางเดินไม้เนี่ย เนี่ยนะฮะ ก็จะไปเจอคอลินนะครับ คอลินเนี่ย คอลินนี่เป็น armor dealer ก็คือชุดขายชุดเกราะนะครับ ชุดเกราะโดยเฉพาะชุดเกราะของเมืองป่าฝน Rainforest เนี่ยนะครับ แล้วก็ ตรงไปนะครับ ตรงไปเอาเลี้ยวก่อนดีกว่า อยู่นี่ใกล้กว่านะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้เป็นท่าเรือนะครับ ตรงนี้เป็นท่าเรือ ท่าเรือนี่ก็คือ port port manager นะฮะคาร์เตอร์ ตอนนี้เป็นในท่าเรือนะครับ คาร์เตอร์ ต่อไปเราจะต้องมานั่งเรือตรงนี้เพื่อไปยัง ยังโซนโซนอื่นๆนะฮะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ใช้เพราะเลเวลเลยยังเตี้ยอยู่ พอเราจะเข้าไปในป่านะครับ จะออกนอกเมืองนะครับ นี่คือทางเดินออกนอกเมือง ทางเดินออกนอกเมืองของ Rainforest จะมีสองทางนะ ทางนี้ทางหนึ่งนะครับ เนี่ยเป็นทางออกนอกเมืองแล้วก็ไปตีไอ้หุ่นฟางได้ ทุกเมืองจะมีหุ่นฟางนะครับ แล้วก็อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้บังแล้วเนี่ย ชื่อป้าย ป้ายชื่อไม่มี ไม่แสดงชื่อนะของคนอื่นนะ อันนี้เป็นไลเบิร์ดนะครับ ไลเบิร์ดกลอเซอร์ กลอเซอร์นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไอ้นี่อีกเหมือนกัน เรื่องอ่าคริสตัลเวทมนต์อะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้อีกส่วนหนึ่งอยู่ในกลุ่มเวทมนต์เหมือนกันนะครับ อ่า คล้ายๆกับคออาชิเมนต์นะครับ คล้ายๆกัน แล้วก็ถ้าลงไปนี่ออกนอกเมืองลงไปนี่ก็จะเป็นลานหุ่นฟางนะครับ เราก็สามารถไปตีหุ่นฟางได้นะฮะ แต่ปั๊บตัวชื่อข้างบนนี่ขึ้นว่า Training Dummy เสร็จเรียบร้อย พอ Training Dummy ขึ้นเราก็กด auto เลย เดินเข้าไปใกล้ๆหน่อย กด Training Dummy ก่อน Training Dummy แล้วก็กด auto แค่นี้ครับเราก็จะตีหุ่นฟางนะฮะพอเราเลิกตีหุ่นฟางเราก็แค่พาตัวละครเราเดินเข้าไป อันนี้ก็จะเข้าป่าแล้วนะครับ เข้าป่านี้เข้าไปไม่ได้ครับตรงนี้ monster ดุมากเลย ต้องเลี้ยวขวาเข้าไปทางนี้ นี่นะครับ เอาไว้ที่หลังนะครับ เรื่องทางเดินในป่าไว้ที่หลัง เรากลับเข้าเมืองไปก่อน นะฮะ กลับเข้าเมืองไปก่อนนะครับโอ้ยไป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  ก็ครบแล้วนะครับ เราพามาชมสามเมืองนะฮะสามเมืองหลักของคาบาลนะครับ ก็คือ เมืองที่ เป็นทะเลทราย Desert Scream แล้วก็มา Bloody Ice นะครับน้ำแข็งสีเลือด แล้วก็มา เมืองอันนี้เลย Green Despair หรือ Rain Forest อันนี้เป็นทางออกนอกเมืองไปอีกทางหนึ่งของ Green Despair นะครับ ซึ่งเป็นป่าฝนนะครับ หรือเรียกว่า Rain Forest นะฮะ นะครับนี่เข้าป่าอีกทางหนึ่งนะครับ นี่ฮะเข้าป่าอีกทางหนึ่งต้องใช้นิ้วมือขวาเนี่ยคอยหมุนจอ แล้วก็จะมีการ์ดอยู่สองคนตรงนี้ ใช่ไหม ตอนนี้ไม่มีเก๊กการ์ดไปไหนแล้ว เดี๋ยวออกไปก็จะมี monster โอ้โหแดงเถือกเลยครับ ตอนนี้เราออกไปก็เดี้ยงอย่างเดียวเลยอย่าเพิ่งไปเลยนะครับ กลับครับ ลุยน้ำมาเห็นไหมครับจ๋อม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 นะฮะลุยน้ำมาแล้วก็ขึ้นบันได ขึ้นบันไดมา ขึ้นบันไดมาอ่าเข้ามาที่พื้นที่ของ Green Despair Green Despair หรือเมืองป่าฝนเนี่ยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็พามาชมมาทัวร์ เมืองหลักทั้งสามเมืองของ คาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาท่านผู้ชมท่านผู้ชมกับเพื่อนๆทุกทุกท่านเข้ามาลองเล่นดูก็จะได้มีความเข้าใจเป็นพื้นฐานไว้ส่วนหนึ่งแล้วว่าเออคาบาลเนี่ยมันมีเมืองหลักอยู่สามเมือง ตัวละครแต่ละตัวก็จะไปมีจุดกำเนิดอยู่ที่เมืองทั้งสามเมืองเนี่ย นะฮะ แปดตัวละครนะฮะบางตัวละครเกิดที่ที่ทะเลทรายอย่างไอ้นี่ฮะนักเวทเรานี่เกิดทะเลทรายแล้วก็อ่าไอตัว warrior เนี่ยไปเกิดที่ Bloody Ice เมืองน้ำ น้ำแข็งสีเลือดนะครับ แต่ถ้าเป็นธนูเนี่ยนักธนูก็จะมาเกิดที่ Green Despair ซึ่งเป็นป่าฝนเนี่ยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงพามาชมพามาทัวร์นะครับคาบาวเกี่ยวกับเรื่องเมืองสามเมืองหลักเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ตามใจฉันเสมอมานะครับ แล้วก็เข้ามาชมคลิปเกมของเรา ใน playlist เล่นเกมเพื่อชาตินะครับ ที่เราได้รวบรวมคลิปเกม ทั้งหมดไว้คลิปเกมล้วนๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขทั้งครอบครัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ